สวัสดีครับ ผมชัยชาญก้าวมงคลนะครับ จากช่อง Horajarn Channel พระจ้างพลังบวกร้อยล้านนะครับ คลิปนี้นะครับผมมาถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ อยู่ที่วัดห้วยมงคลนะครับหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วัดนี้มีอะไรน่าสนใจมากมายเลยนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ ไฮไลท์ของที่วัดนี้นะครับ ก็คือหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่วัดห้วยมงคลนี้เองนะครับ ซึ่งมีขนาดหน้าตักกว้างถึง เก้าจุดเก้า เมตรนะครับ และสูง สิบเอ็ดจุดห้า เมตรนั่นเองนะครับ ถือว่าที่นี่มีความอลังการและมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่งนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ที่นี่ยังมีช้างเอราวัณสามเศียรนะครับ อยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและขวานะครับ ซึ่งนะครับประชาชนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ก็จะโยนเหรียญเข้าปากช้างเพื่อความเป็นสิริมงคล และลอดท้องช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะครับ โดยท้องช้างเนี่ยครับส่วนตัวของช้างเอราวัณเนี่ยสร้างจากไม้เก้าชนิดนะครับ ซึ่งล้วนเป็นไม้มงคลทั้งสิ้นนะครับ ทั้งเก้าชนิดก็คือได้แก่ไม้สัก ไม้รัก ไม้พยูง ไม้ขนุน ไม้แดงนะครับ ไม้ประดู่ ไม้เต็งรัง ไม้จันชมด และไม้ตะเคียนนั่นเองนะครับ
ลอตเตอรี่ออกว่าจะ
โดยไม้มงคลแต่ละชนิดก็มีความมงคลแตกต่างกันไปนะครับ
โชคลาภ ช่วยบารมีไข่ด้านโน้น แต่ก่อนเดินทางกลับอย่าลืมครับหลวงปู่ทวด
กล่าวคือนะครับไม้สักเนี่ยก็ช่วยเรื่องของความมีศักดิ์อินทรีย์นะครับชื่อเสียงกิริยศนั่นเอง
บารมียิ่งใหญ่เรื่องแคล้วคลาดตามตำนานเป็นอาจารย์ในไข่
ไม้รักเนี่ยก็
ย้ำทุกคนครับก่อนเดินทางกลับวันอาทิตย์
ยิ่งให้ผู้อื่นมากเท่าไหร่ก็ได้รับความรักกลับมามากเท่านั้น
หลวงปู่ทวดย้ำนะครับองค์ละสิบบาทจะอยู่ด้านนี้ครับ
นะครับ ไม้พยุงเนี่ยก็ช่วยเรื่องของการค้ำจุนนะครับหนุนให้ดีขึ้นนั่นเอง
ของขวัญได้ยี่สิบบาท องค์ละสิบบาทจะอยู่ด้านนี้เท่านั้น
ไม้ขนุนก็หนุนฐานะให้ร่ำรวยขึ้น
และพิธีใหญ่สี่วาระ
ไม้แดงเนี่ยก็ช่วยเรื่องของ
ยี่สิบบาทเลื่อนเรียบร้อยแล้วพอได้เลยครับยี่สิบบาท
อำนาจและบารมี ส่วนไม้ประดู่เนี่ยก็ช่วยเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับ
มีมาว่ามีครับยี่สิบบาทได้ครับ ตะเกียงขวดละยี่สิบบาทค่าไฟวัดเดือนละแสนกว่า
การความสามัคคีคือพลังทำนองนั้นนะครับ
เรื่องแสงสว่างส่วนดอกไม้ตามกำลัง
ส่วน ไม้จันชมดก็คือไม้จันเนี่ยก็คือเป็นไม้ชั้นสูงนะครับ ช่วยเรื่องของความสูงศักดิ์นั่นเอง ไม้เต็งรังเนี่ยก็ช่วยเรื่องของความแข็งแกร่งอายุยืนยาวนะครับเคียนเนี่ยก็ช่วยเรื่องของการล้างอาถรรพ์นะครับ ช่วยทำให้สิ่งไม่ดีมลายหายไปนั่นเอง นอกจากนี้นะครับยังมีขวัญใจชาวเสี่ยงโชคนะครับ อย่างไอ้ไข่จำลองนะครับ ที่สูง สาม เมตร ซึ่งแกะสลักจากต้นตะเคียนยักษ์พันปี ซึ่งถือว่าเป็นไอ้ไข่ทองเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับ ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงบางส่วนของวัดห้วยมงคลเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลายส่วนนะครับที่น่าสนใจนะครับ และสามารถมาสักการะได้นะครับ วันนี้ผมและ Horajarn Channel นะครับ ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe นะครับช่อง
เสาตรงนี้อ๋อ นี่สวย
Horajarn Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมและ Horajarn Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ